สบายดีสบายดาสบายดีสบายดาเมื่อนี้ได้ไปนําไปเที่ยวธรมรมชาติเนาะไปเที่ยวธรมรมชาติึ่งอยู่แขวงอารมไ์สซึ่งเป็นสถานที่ที่อรรมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรมรมชาติจะมีธรมรมชาติที่ว่ายังอาุมสมบูรณ์ยัง บัวได้ถูกทำลายเนาะแล้วก็เป็นการอนุรักษ์อนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีซึ่งก็ขอสุ่มเสยเจ้าของสถานที่แล้วก็ขอสุ่มเซยที่ว่าทางภาครัฐบาลเพิ่นได้มีป่าสมวนแห่งซาาดเนาะซึ่งว่าเป็นดินแดนน้ำกัดเนาะเป็นต้นกำเนิดของแม่นะของแม่น้ำกัดหรือว่าสายน้ำกัดเนาะแล้วในนี้เพิ่นก็จะมีรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ว่าเจ้านะ เจ้าของรีสอร์ทหรือว่านักธรุรกิจเพื่อนได้ไปสัมปทานเฮดรีสอร์ทแล้วก็เป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชีงอนุรักษ์ธรรมชาสตร์แล้วก็เป็นสถานที่เชีงอนุรักษ์ธรรมศาสตร์ภูผาป่าไม้อยู่แห่งนี้เนาะถ้าผู้ใดได้ไปได้มาก็ลืมเนาะนาการยอลาอป,ปายู่เมืองอุดมไส่อยู่อยู่แขวงอุดมไสเนาะอยู่แขวงอุดมไสอยู่ ทางออกจากตัวเมืองบนแอใจว่าจากิโลแต่ว่าขี่รถมาก็ได้ประมาณเกือบ30นาทีซึ่งเป็นป่าที่อุุมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่ว่าสดซื่นเย็นสบายอากาศสดอากาศสดสดสดผมเอ่พี่น้องข้าพเจ้าได้มาพักผ่อนในช่วงปีใหม่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสําหรับปีเก่าทรงทายทรงทายปีเก่าตอนรั้ปีใหม่2 0 2 1เนาะ แล้วก็ได้มาพักผ่อนซึ่งว่าเป็นปีใหม่ที่ว่าดีหลายเป็นปีใหม่ที่ว่าบบได้เมาบบได้ดืม่มบบได้อ่าเป็นการพักผ่อนแบบนอนหลับสบายฟังเสียงน้ำตกตาดฟังเสียงสัตว์และฟังเสียงนกเสียงกาห้องตื่นแต่เศ้าได้ยนินเสียงนกแล้วก็บรรยากาศเยน็นสบายเลยเนาะเป็นสถานที่หนึ่งที่ว่า ทางอารมณ์ใส่พนได้อนุรักษ์และ,กะากพรกภักษาเป็นอย่างดีเนาะและถือว่าเป็นเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่เป็นป่าเป็นนวยภูสองสามนวยนี่แหละขี่รถก็สองสามขี่รถหรือว่าจะยางก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงก่อนจะทัวร์หรือบอทัวร์ในในรีสอร์ทพนมีกิจกรรมหลายแนยวจะขี่รถที่ขี่มากแล้วก็ขี่รถทางบัท,งทงงางโรงแรมพนจัดให้เนาะถือว่าดีเป็นการออกกำลังกายที่ว่า สูบอากาศสดฟรีสแอร์เป็นอากาศสดสด,สดที่ว่าบ่มีกินไอ,าอสารเคมีอย่างไรเนาะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นเฮือนซุนเผาเป็นเฮือนซุนเผาเป็นบ้านซุนเผาที่ว่าเป็นบ้านซุนเผาซุนเผาขมุเนาะซุนเผากือมุหรือว่าซุนเผาเราเาถึงเนาะควนได้ไปอ,อยู่ ในพื้นที่และอนุรักษ์หักษาแล้วก็เป็นพลังงานท่ว่าหักษาความสะอาดปกปักหักษาปา่าไม้ทงนาแห่งนี้เนาะซึ่งว่าเป็นสถานที่ท่ว่าอนุรักษ์อนุรักษ์หักษาได้เป็นอย่างดีพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะก็เป็นเฮือนแบบดังเดิมเลยเนาะสามารถไปเบ่งไปสมได้แล้วก็จะมีคนอยู่ใช้ชีวิตปกติเนาะ กะชนหลายทุกคนที่มาอยู่ในนี้ก็จะเป็นคนชนเผ่าขมุที่ว่า,าเห็ดเวียวกอยู่ในรีสอร์ทนำกัดโยร์ลปะกะุสมเซยนอที่ว่าเพ่นไสคนพื้นที่ไสคนท้องถิ่นเหตุให้คนท้องถิ่นคนพื้นที่มีเวียกเหตุงานทำและก็สามารถเลี้ยงสีบได้ก,ก็ขอสมเซยเจ้าของธุรกิจนที่ว่าได้อาใจ,จใส่และก็เห็น เห็นการพัฒนาแบบยืนยงหรือว่า Sustainable Development ถทง่เอาคนพื้นทีแล้วก็จัดตั้งอยู่พื้นที่ด้วยใส่วัสดุใส่สิ่งที่มีอยู่ในบริเวณพื้นทีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดีเนาะอะแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นการรุดพรการนำเข้าาจะมีกินอ่ายธรรมชาติ อ้อมแล้วก็มีสายน้ําทางน้อยและยใหญ่เนี่อันนี้เป็นน้ําขัดที่ว่าไหลมาจากทาง,ทาง,ทางเทิงภูเนาะเพิ่นบอกว่าในบริเวณแห่งนี้ทุกอย่างจะเป็นออแกนิกเป็นออแกนิกเลยถ้าว่าผู้ใดโบมักยางขึ้นเทงิงภูก็สามารถยางหลาะตามบ้านชนเผ่าชนเผากึมุเนาะที่ว่าเพิ่นได้อยู่อีกโซนหนึ่งของรีสอร์ทแต่ว่าก็เป็นบริเวณเดียวกันสามารถขี่รถทีบ ออกกําลังกายเดินดหรือว่าจะเดินอ้อมยางอ้อมแถวแถวนี้ก็ได้เนาะนี่เนาะคือทีมงานพวกเฮาก็ได้มาโมเมนต์ทีมงานเนาะพวกเฮาก็ได้มานางฟิงไฟอากาศหนาวหลายอากาศหนาวหลายแถนวถน,นี้ซุนเผาแถวนี้เพลนบอกว่าเพาน่นบบมี่บน้ําอุ่นน้าฮ้อนที่จะอาบอันนี้น้ําต้มน้ําหม้อใหญ่ๆนี่เป็นหม้อต้มน้ําเพื่อจะอาบสวยๆเนาะ ไฟฟ้าเพิ่กระพยายามใส่โซลาเซลล์เป็นหลักเนาะกกบางครั้งอาจจะไฟอาจจะบบพอแต่กระเสริมจากไฟฟ้าทัท่วไปนําอีกเจ้าเนาะกะ็อย่าลืมย่าพาดเนาะเขาจะ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดกดอ่าซับสไคร์กดเลือกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก่กข้คาะเจ้าได้เนาะก,ก็ขอขอบใจลงหน้าที่ว่าทานันได้เข้ามาเนาะอันนี้คลิปต่อไปพวกเขาจะได้ไปเบงเงินแถวน้ําตกอวก่าอยู่เทิงพูดก็อย่าลืมอย่าพลาดในคลิปต่อไปขอขอบใจชมบรรยากาศตรงนี้